เศรษฐกิจพอเพียง ลือเลื่องกุดหญ้าสวย ทำเลสวยบึงซองแมว งามเพลิดเพล้วผักสวนครัว ปลูกกันทั่วถั่วลิสง ทุนมั่นคงกลุ่มออมทรัพย์ เพิ่มรายรับการค้าขาย ร่วมใจกาย ใฝ่คุณธรรม สุขเลิศล้ำ โคกไม้งาม ประวัติหมู่บ้าน บ้านโคกไม้งาม จากการบอกเล่าของผู้สูงอายุในหมู่บ้านเล่าว่า เดิมบ้านโคกไม้งาม หมู่ที่ 1 ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่บ้านลอมไผ่ ตำบลศรีสุข ต่อมามีการขยายตัวของประชากรในหมู่บ้านเพิ่มขึ้น จึงเกิดการย้ายถิ่นฐาน อพยพมาอยู่ที่บ้านโคกไม้งาม ในปีพุทธศักราช 2463 โดยมีนายสิงห์ ชัยเสือ เป็นหัวหน้า ที่พาชาวบ้านอพยพมาครั้งแรก พร้อมกับพวกอีกประมาณ 13 ครัวเรือน ด้วยเห็นว่าเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีทั้งแหล่งน้ำ ป่าไม้ และทุ่งกว้าง จึงได้ตั้งชื่อบ้านป่าไม้งาม ต่อมา บ้านป่าไม้งามมีการกระจายครัวเรือนมากยิ่งขึ้น และได้มีการประกอบอาชีพในพื้นที่หมู่บ้านทางด้านการเกษตรมากขึ้น จึงเป็นเหตุให้มีการทำลายป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์หายไปเป็นส่วนมาก ผู้นำชุมชนและประชาชนจึงได้มีมติร่วมกันเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านจากบ้านป่าไม้งาม เป็นบ้านโคกไม้งาม จนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้นำหมู่บ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจำนวน 7 คน การคมนาคม หมู่บ้านโคกไม้งาม มีเส้นทางคมนาคมสู่ตัวอำเภอ ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร ถนนลาดยาง โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-20 นาที จุดขายของชุมชน บ้านโคกไม้งาม เป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีในจังหวัดขอนแก่น ที่มีแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน ผ่านคำสอนของผญา มีเรื่องเล่าตำนานการก่อเกิดกุดหญ้าสวย ที่คนในชุมชนให้ความศรัทธามาราว 300 ปีก่อน ในทุกๆปีของหมู่บ้านโคกไม้งามจะมีประเพณีสำคัญคือ ประเพณีส่งน้ำกุดย่าสวยที่1ปีจะมีแค่1ครั้ง ซึ่งหมู่บ้านโคกไม้งามขึ้นชื่อในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบความมั่งมีสีสุข รวมไปถึงการใช้ชีวิตในการทำเกษตรกรรม มีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เป็นสินค้าโอท็อปต่างๆมากมาย ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกับความหลากหลายของกิจกรรมภายในชุมชนอย่างครบรส ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การทอเสื่อกก การทำถั่วพีนัทบัตเตอร์ การทำคุกกี้ ตั๊กแตน การปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน ที่จะสัมผัสความเป็นธรรมชาติที่สวยงามของบึงซองแมว บึงน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านโคกไม้งาม มีการจัดทำโฮมสเตย์เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน จนเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ มีการจัดการกองทุนที่เข้มแข็ง ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ประกอบด้วย ด้านอำนวยการหมู่บ้าน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เป็นสถานที่สำหรับดำเนินงานต่างๆ ร่วมกันของหมู่บ้าน เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติงาน ติดต่อประสานงาน และการประชุมของคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นประจำทุกๆเดือน มีการจัดทำทำเนียบ คณะกรรมการหมู่บ้าน ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย หมู่บ้านมีการจัดประชุมประจำเดือนและอบรมให้ความรู้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมหลักธรรมาภิบาลให้กับประชาชน มีการกำหนดกฎ กติกา ข้อบังคับ หรือธรรมนูญของหมู่บ้าน และมีการส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กฎ กติกา และข้อบังคับของหมู่บ้าน ด้านแผนพัฒนา มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำปรับปรุง ทบทวน แผนพัฒนาหมู่บ้านทุกปี และมีการดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการขยายผลการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนและส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงาน มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดหารายได้และจัดทำบัญชีอย่างเป็นระบบ ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และการสาธารณสุข มีการจัดกิจกรรมออกเยี่ยมเพื่อพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ มีการจัดมอบทุนเพื่อเป็นสวัสดิการในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุน การศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้นำทางศาสนามีส่วนร่วมในการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น การพัฒนาหมู่บ้าน แบ่งการพัฒนาเป็นด้านต่างๆได้ดังนี้ ด้านสังคม หมู่บ้านมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย และภูมิทัศน์สวยงาม มีโครงการปลูกผักปลอดสารพิษ ให้ประชาชนปลูกผักสวนครัว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศาลาประชาคม ร้านค้าประชารัฐ ธนาคารขยะ สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น เป็นบริการสาธารณะภายในหมู่บ้าน มีกิจกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลาย มีการจัดกิจกรรม ฝึกอบรมหรือกิจกรรมพัฒนาทักษะ จากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบาง มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมบทบาทสตรีในหมู่บ้าน และมีตลาดแลง เป็นแหล่งกระจายสินค้าทางเกษตรสำหรับคนในหมู่บ้าน มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน และมีกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็ง เช่น กองทุนกลางการพัฒนาหมู่บ้านโคกไม้งาม กองทุนวันละบาท และอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการออมของคนในหมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มอาชีพต่างๆ ได้แก่ การทอเสื่อกก การทำถั่วพีนัทบัตเตอร์ การทำคุกกี้ตั๊กแตน กลุ่มทำปุ๋ยชีวภาพ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ และเพิ่มรายได้ของคนในชุมชน และมีการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย เพื่อเป็นการอุดหนุนกลุ่มวิสาหกิจในชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านมีการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน โดยมีระบบชลประทาน คลองส่งน้ำ มีกิจกรรมเพื่อปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ รวมไปถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการดูแลป่าไม้ และมีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ และมีการจัดทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อน มีการจัดกิจกรรมเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และรักษาความสะอาดในหมู่บ้านให้น่าอยู่ ด้านสันติภาพและสถาบัน มีชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และชุดรักษาความปลอดภัยตำบล เพื่อป้องกันอาชญากรรม และรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของคนในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ให้รู้ถึงภัยของยาเสพติด และมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างการปองดองสมานฉันท์ของคนในหมู่บ้าน มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆ โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมร่วมกันของคนในหมู่บ้าน กิจกรรมจิตอาสา สาธารณประโยชน์ กิจกรรมทางศาสนา เพื่อให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และมีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงน้อมนำศาสตร์ของพระราชาและแนวทางการพัฒนามาปรับใช้ ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา มีภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ และมีกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรม เข้าวัดทำบุญ ตักบาตรข้าวเหนียว โดยการใช้ความร่วมมือตามหลัก บวร และบรม มีการประชุมหมู่บ้านประจำทุกเดือน และเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม ผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน ในการทำกิจกรรม โครงการต่างๆ ตลอดจนพิจารณาจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ขอขอบคุณคณะกรรมการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นระดับเขตทุกท่าน พวกเราชาวบ้านโคกไม้งาม ขอสัญญาว่าจะร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาชุมชนของเราให้มีความสุข มีความเจริญ ก้าวหน้าอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป ขอจบการนำเสนอในช่วงนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ